อืม
เอออะไรนักหนามัน
<laughs> สบายดีดิตาซาเล่าตายเด้อสบายดีเบิดสุขุสุขคนแล้วก็สบายดีพี่น้องพังลาวฮานำแล้วก็สบายดีพี่น้องพังไทยฮานำเด้อแล้วก็สบายดีเบิดสุขุสุขคนทั่วโลกได้เด้ออัดเสอย่างกับบ่มีตายแต่มันสัตว์โจร นี่อยากทราบอีแต่สิบัดสองจุก อย่าอย่าลืมย่อยสะอื่นค่ะเด้อเอิร์ธ ทุกคนดิตาลืมบอกไปว่าดิตาสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ <laughs> ดิตาสิมาให้น้องเอิร์ธเฮ็ดผม แต่งหน้าให้ <laughs> เทิงป่วยดิตาก็อยากแต่งเนาะหลังจากที่แต่งหน้าเฮ็ดผมแล้วเฮาก็สิไปตำกับปุ่นกินกันเนาะทุกคน ตอนนี้น้องเอิร์ธทำกันเริ่ม มาเบิ่งกันเลยว่าน้องเอิร์ธเฮ็ดผมได้ให้ดิตา โอ้สติ๊กสีนี้งามเว้ย ถ่ายก่อนหน่อยหนึ่ง เอาหนาเปิดพัดลมเนาะเอิร์ธเนาะ
บอ
มันหอนดีๆเนาะ
บอฮอ
<laughs> นับมือให้นับคือลำยองเลยดีตาเนี่ย
ดูสิ
ย่อยสะอื้นค่อยเด้อเอิร์ธย่อยสะอื้นค่อยเด้อ ค่อย อย่าลืมย่อยสะอื้นนะมองเห็นมองเห็นงามๆมันตี โอ้ลำผากไงนี่โอ้ย เนาะ ดึงลงมาคืนนี่อายเขาเห็นลำผากไง
จะทำเป็นไหมเนี่ยไม่เคยเกาผมเลยอ่ะ
แอบเอาแอบเอา ที่เห็ดให้ผู้สาวเออที่เห็ดให้ผัวเพิ่นให้เห็ดปิด
จีใจ
ผัวจะจงผมยาวบ่
แจ็คเกมนัมโบ
อย่างอีติ๋วได้เด้อบ่ได้คืออย่างที่ว่ามันบ่กินผมในเด้อ
ทำ ทองคำแท้ ทำจากเด็ก
หรือเจ้ารับตาเฮมันก็เห็นอันใหญ่เนาะเออรับไปปกติ เออ รับปกติ รับจังซี่ อ้าวเฮ็ดผมแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิไปอึ๊บอึ๊บไปเสื้อไปเสื้อเฮากับน้องเอิร์ธก็สิไปตำ
แล้วก็
<laughs> ไปตำข้าวปุ้นนำกันเลยนะทุกคนทุกคนนี่ตาเฮ็ดผมแล้วเรียบร้อยปรึบปราบติ๊งดิง มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้
อะไร
<laughs>
หมอนทอง
<laughs> พาอยู่สาบที่เฮย
อ่า
พระเจ้าสูงเนาะทุกคนได้เบิ่งตาลิตา กับตาน้องเอิร์ธ <laughs> ตาคือกันเลยอ่ะ
คือพอดี
เอ้า
เราจะปาดทุเรียนหมอนทอง ปาดแบบไทย
<laughs> ให้เข้าปากเข้าเลยค่ะ
เข้าปาดจัง
เจียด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 
นี่คือข้าวเขา
ต้องปาลูกเตะมั้ยคะ และลิตากับสีต้มกับปุ่นกับน้องเอิร์ธกินเนาะทุกคน
ข้าวก็ปาดทุเรียน
อึ๊บ ลิตาสีเอาลงไปตำยูรุมเอาตอนนี้เอาไปปัดในเด้อหก Thank you ถือสาก Thank you เออ มื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมตำกับรุ่นกับรุ่นเตรียมอุปกรณ์เพราะว่าลิตายืนได้บ่ได้ลิตาจะเรฟ ใส่น้ำปลาคือเก่าเนาะทุกคน โอ้
แปะ หมอนทอง
อือ
ปาดข้าวมา
ตามหายัง ลิตาคือมีเอ๊ะคือจานหมายใส่ ระยะอู้เกือบตกถึกตีนข่อย โอ้ไม่บ่เปิดปิดเพื่อ ปิดเพื่ออหย่าง
หนัก
อู้ ทุกคนติดตามไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ
นอกจากจะลายมือกับโนตน่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งด้วย
วู้ เล่นบสุกับพาเลย เรียนมอนลาวมอนดอก ลิตาเบิดคำสีเบากับน้องเอิร์ธ อืมอืม
เราจะกินให้ดูนะโอ้ยเนื้อสวยมากเลย เนี่ย
อืม ที่ต้นสา กินเบิดบ่สันนี่
ดู
เบิดแล้วเนาะ
เบิด ใช้สำลายจักหน่อย
บ่ฮะ เผ็ดๆโลด เอาไปแสบลากไปโลด
ดากคืออะไรอ่ะ
ก้น
ก้นคืออะไร พอไหม
นี่โอ้ วันนี้ห้าสิบเฮ็ดตำข้าวปุ้นเนาะทุกคนให้น้องเอิร์ธเป็นคนตำลิตาเป็นคนบวกพอแล้วพอแล้ว อ่ะเทียมใส่แล้วบ่คนน่ะ ใส่กะปินำน้อยหนึ่ง โอ้ยเบิดอะไรยังบ่ยังเราใส่ได้ปะนะ เอา ไปเดี๋ยวปิดน้ำใส่กะติพริกใส่กะตาก่อน
เนาะ
เฮ้ย อย่ามาอย่ามาพี่กล่องเขาอยู่พี่ <laughs>
ปอง
อย่ามาอย่ามาอย่ามาพี่
ปองปองปอง ปองปองปอง
อิช
ตึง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 
โอ้ยแสบเว้ย
หอม แหลกแล้วค่ะ
เออ
ปึ้ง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 
ยุ่งเนาะทุกคนเนาะ เป็นนัวเออน้ำตา
เออเป็นนัวบ้านลิต้าค่ะ
คอยว่าถึง
อ๋อ แหลกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะมักนาวในตู้เย็นแล้วมาปอกเฮ้ย
Thank you
Thank you
Thank you ไม่ใช่แตงนะคะ เราต้องเบ้าให้ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ
เดี๋ยวตามเพลงแล้วมันจะมุนหยกหยกซื้อ
มันน่าจะแซ่บนะ
แซ่บกินหอมหอม เมื่อไรจะกินปลาแดกได้นี่ เอาพักมาหัวหน่อยหัวใหญ่ก็ได้ ฉันสิปอก ล่าง อืม ถ้ากินกับสมกับเอาหัวงามที่
ง่ายสุด
<laughs> ทุกคน <laughs> งามสุด สูตรดีลับเคียงบ่ต้อง
สาด
ห้องใส่สาตัว อือเรายังเอาไปถิ่มบัดเดียเนาะ อือคน คนไปมาอยากเฮ็ดประมาณนี้ละ อืมน้ำลายแตก
มันก็เป็น
อ่ะกระปุ่นเป็นขนาดนั้นเนาะเฮ้ย
สีมันก็บอกแบบแบบว่าหายเลยอ่ะ
แบบที่หน้าหมอไปอารามหอมมาถอกใส่ เอาบอกเถอะได้นี่
อ่ามันมีน้ำแล้ว ชิมดู
นี่ พ่อค่อยมาแล้วเอามาจานนะสี โคตรทำมาซีกับปุ่นน้องเอิร์ธตำ
หัวอัดอยู่ ตามมือซะ อีหยังเนี่ยมึงอ่ะวะ
เออจะคือตอนนี้ยังไม่นางงาม เดี๋ยวไปไก่สีเสียบแล้ว เขาคือโปรเซสมาเขาจะเถื่อ ไม่เห็นตัวน้ำปั่นค่ะ อืม
เขาบอก
แล้ว สมมตินะกระถือ พอ กินตำกระปุน พอบอสมีพักนอกสดังน้ำหนึ่งต้มนาตำข้าวปุ้นของน้องเอิร์ธเนาะทุกคน
หมอนทอง
จืดชืด <laughs> เดี๋ยวเบรงพักนี้สีสรองน้องเอิร์ธค่ะคุ้มปลอก
หมอนทอง หมอนทอง อืม
โอเคทุกคน มากินตำสมน้ำกันเด้อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะของน้องเอิร์ธเฮาตำ ซาไดไปทูบิทรีเห็นเอิร์ธเอามากินติล่า ขายเครื่องแล้วนี่เนาะ
โอ้มาก หมอนทอง หมอนทองหมอนทอง
พี่พี่กล่องพี่มานั่งพี่
นี่ก็ได้
อืม
พี่จะไม่สิปอกคำหาพวกเขา
อู้ เข้าใจอันนั้นปาด
พอ ไม่ได้กินค่ะ จบข่าว เนื้อมันไม่งามก็อย่างนะ ขอแค่ได้กิน
คุณจ๋าจะถือแบบนี้ เอามา ใส่ เดี๋ยวมันเหีย บวงนี่ก็ห่วงบ่ได้เนาะทุกคน หน่อยได้ต้องใบตอง อืม
ยุงหลายมาก อ้าว ผิดหวัง ผิดหวังเลยอ่ะ
ไง
ทำใหญ่เกินไป
กินกับทุเรียน แสบมือไป เอาเพชรลงมาเนี่ยกินได้ได้อะ
ตัวอะไร
อ่ะไม่ได้นะ
นี่
เอาแค่แบบหมี่มาเลย กับน้ำบาน
หมกหมี่มั้
สันแข็งอ้อย เออ
เอามาจากไหนเนี่ย
พี่พ่อแล้วปอกให้ค่อย น้ำบานดิ มาซด
ทำไมไม่บอกอ่ะ
อ้าว เจ้าบัวได้ยิน
อ๋อ อะไรเนี่ย มันเสียวพันเสียวแค่ว
หมักมีดิตาทุกคน <laughs> จากสวนนางบานคือเก่าเนาะ
ท้องกีดัก
<laughs> โอเคแล้วนี่คงมีไอซี
ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เป็นยังไงเนี่ย เสียวแค่ว
อืม แซ่บ ชื่อ <laughs> ตามแรงอีนี่
อ่อน
ยุ่งไม่ได้
อ่อนแสบ
แล้วมันยังพื้นที่เลย จะมา อิ่มแล้วเออกินก็ได้มาเนี่ย
ใช่ค่ะ
พาด้วยนี่อมิดพา
อืม
เออเออมันเป็นหมูสับเนี่ยผัดสับรวด เออ
เอาวะ
เออ กินเฮามัน เจ็บๆเขียบหมูเขาเนี่ย
เนาะ
มันถอดกินเนาะ อืมทุกคนเอ้ย
ตอนใหญ่เนาะ
อืม นั่นแหละเออ อืมนั่นแหละ จังแซ่บ อืม
เอออะไรนักหนาแบบนี้
<laughs>
เอาทุเรียนต่อ มีขึ้นสวรรค์อยู่ไหม
อืมแซ่บ
เนื้อไก่สีกนะ
น้ำหวาน กินเอ้ย อืม ตำส้มต่อ อืมเหียเบิร์ด
อืม ซบเบิร์นแหละ
<laughs> ขอตอนน้อยๆ อืมติดเลยเนาะเดี๋ยวเขามาเขาเลยนะ จะบอกเลย
อืม
อืม อืมครับ อิ่ม ยับเข้ามาปิดกล่อง ขยับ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 เข้ามาเสีย คิดว่าจะโยกเนาะ
เหรอ ทำใจเธอเยอะเลย
<laughs>
กินไหมน้ำ
โอเคทุกคน
เธอกินน้ำอะไร น้ำเธออยู่ในเหรอ หรือว่ากินน้ำ
นำอีกไรมาทำกัน
โคก กินแต่กระเนียว
โซน
กินแต่กระเมา
เรียบร้อย โอเคทุกคนนิตาก็จะขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้ได้เด้อขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่จึงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยทุกคนบ๊ายบาย